สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการ Pick up Digest ครับกับผมเหมือนเดิมเลยสุดหล่อนะครับ
Pick up Digest ค่ะ
ปอมครับ โชติศิลป์รัตนวราหะครับ
แล้วก็สวยสุดที่สุดในซอยเลยนะคะ นัทยา รจนาพิทยากุลค่ะ กับรายการ Pick Up Digest นะคะ เวลาดีๆ แบบนี้ทุกๆ วันศุกร์ตอน 5 โมงเย็นเปิดมาเจอเราได้ที่กรองปีชาแนล
ใช่นะครับ สองคน ใช่นะครับกับรายการ
ต้องสองคนด้วย
แค่สองคนพอ
อ่ะฮะ
นะถ้าเยอะกว่านี้แล้วเดี๋ยวจะเต็มจอ
นั่นนะสิ
<laughs> นะครับแม่ช่วงนี้
พี่ปอมก็เต็มแล้วไง
ก็เป็นกลางเดือนนะครับเป็นสัปดาห์กลางเดือนก็
จ้ะ และทำไมหรือ
เงินเดือนหมดกันหรือยังนะครับ
อ๋อ
ก็ ถ้าเกิดว่าใกล้หมดแล้วก็อีกครึ่งเดือนก็สงสัยต้องกินแกลบกันแล้วครับนะ
ไม่เป็นไรค่ะถ้าเงินเดือนหมดไม่ได้ไปช้อปปิ้งที่ไหนวันศุกร์แบบนี้นะคะ
ก็เตรียมตัวเตรียมใจไว้ด้วย ครับ
ก็ดูเราได้ที่ Pick Up Digest นะคะ
ใช่นะครับเป็นเรียกได้ว่าเป็นรายการสบายๆผ่อนคลายนะครับมีข่าวสารในวงการเรียกได้ว่ารถ
ถูกต้อง
Pick up SUV นะครับมาฝากกับท่านผู้ชมด้วยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งวันนี้ก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมก่อนที่จะเข้าไปสู่ในข่าวแรกนะครับเรามาดูกันก่อนดีกว่าว่าในสัปดาห์นี้มีอะไรมาฝากท่านผู้ชมกันบ้างครับ
ค่ะ
One for me, one for you, two for me, one for you, three for me, one for you. End of the second of the fun, guys, they are in love you.
เป็นยังไงกันบ้างนะครับกับสัปดาห์นี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรถรุ่นใหม่ๆนะครับที่เรียกได้ว่ากำลังจะเปิดตัวกำลังจะออกแบบกำลังจะผลิตนะครับรวมถึงแขกรับเชิญที่เรียกได้ว่าเป็นทั้งอดีตแชมป์นะครับเป็นทั้งแชมป์โอ้เยอะแยะมากมายถ้วยประธานเยอะแยะ
ใช่ค่ะ หล่อทั้งคู่เลย เรียกได้ว่าเหมือนเป็นกำลังใจหรือว่าเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนที่อยากจะเข้าสู่วงการนี้นะคะ
ใช่ ใช่นะครับผมเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งคือในการทักษะในการขับขี่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแขกรับเชิญในส่วนของคุณพ่อหรือว่าคุณลูกเนี่ยวันนี้ต้องอุบไว้ด้วย
ค่ะ เขามากันทั้งครอบครัวน่ะ
ใช่เป็นครอบครัวนักแข่งตัวยงแล้วก็เป็นแชมป์ทั้งพ่อทั้งลูกเลย
ใช่ค่ะ
นะครับแต่ว่าก่อนอื่นนะก่อนจะเข้าข่าวแรกนะครับสามารถที่จะรับชมได้หลายช่องทางนะครับสำหรับรายการของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเว็บไซต์นะครับ
ค่ะ
เว็บไซต์ www.grandprixchannel.com นะครับหรือว่าเว็บไซต์ของ offroad-max.com นะครับรวมถึงเว็บไซต์ของ
ค่ะหรือว่าจะเป็น
trucktv.net
ค่ะ
นะครับอีกอย่างนึงคือเข้าไปร่วมสนุกได้นะครับในแฟนเพจ
ใช่แล้ว
ของ Facebook นะครับก็คือพิมพ์ Facebook นะครับ /Grand Prix Channel นะครับแล้วก็เข้าไปร่วมสนุกกันได้นะครับ
ถูกต้องค่ะ เราจะมีกิจกรรมทุกๆสัปดาห์เลยเนาะมีของที่ระลึกของแจกต่างๆจาก
ใช่ครับผม
Grand Prix Channel ของเราด้วย
ใช่ก็เข้าไปโหวตนะครับเข้าไปพูดคุยนะครับอยากทราบอะไรอยากรู้อะไรนะครับเกี่ยวกับรถ Pick up หรือ SUV ก็ฝากคำถามกันได้
ไม่แน่ว่าคำถามของคุณหรือว่าข้อเขียนของคุณนะคะ อาจจะมาสัปดาห์หน้าในรายการของเราก็ได้
ใช่ถ้าโดนใจนะครับแล้วถูกใจเลยรับของรางวัลกันไปเลยดีกว่า
ค่ะ
นะครับอ่ะเข้ามาสู่ข่าวแรกของเราดีกว่าสำหรับวันนี้นะครับก็ได้ชมภาพไฮไลท์ไปบ้างแล้วเนาะ
ถูกต้องแล้วค่ะ
สำหรับเจ้าเบลเล่นะครับผมเบลเล่ EXP 9F นะครับซึ่งเรียกได้ว่าเป็นรถอเนกประสงค์สุดหรูนะครับก็เรียกได้ว่าได้เผยโฉมออกมาแล้วนะครับผ่านทางวิดีโอแบบเรียกได้ว่าเป็นวิดีโอชุดใหม่เลยนะครับหลังจากที่เวอร์ชันต้นแบบนะครับที่ออกแล้วก็เปิดตัวไปแล้วในงาน
ค่ะ
Goodwood Festival นะครับ of Speed ที่ประเทศอังกฤษนะครับเมื่อสัปดาห์ก่อนนี้เองนะครับซึ่งเจ้าตัวเบลเล่เนี่ยก็เรียกได้ว่าโหมกระแสเนี่ยเปิดตัวเปิดภาพนะครับวิดีโอชุดล่าสุดนะครับของเจ้า
ต้อง
SUV EXP9F นะครับ
ค่ะ
ซึ่งพร้อมกับมีรายงานมาว่าเจ้าตัวเบลเล่เนี่ยได้ขอให้ทางบอร์ดของทางบริหารของทาง Volkswagen Group นะครับ
อื ม
อนุมัตินะครับการขึ้นสายพานการผลิตเพื่อที่จะออกจำหน่ายจริงนะครับเมื่อปลายเดือนที่ผ่านมานี้เอง
ค่ะ เรียกได้ว่าเสียงตอบรับดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่านิตยสารออโต้คาร์ของอังกฤษเขาระบุเลยว่ามีลูกค้าจำนวนกว่าถึง 2,000 คนนะคะ ที่มีท่าทีว่าสนใจเจ้ารถ SUV ระดับ Ultra Premium รุ่นนี้เป็นอย่างดีเลยละค่ะ
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องของ production นะคะ เขาจะมีการปรับรูปโฉมด้านหน้าแล้วก็ท้ายรถเล็กน้อย ส่วนภายในห้องโดยสารนะคะ ก็ได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดีเลยค่ะ จึงอาจจะถ่ายทอดออกมาจากรุ่นต้นแบบโดยที่ไม่มีการปรับปรุงใดๆเพิ่มเติมก็ได้
โอ้โหก็เรียกได้ว่าสุดยอดจริงๆเลยนะครับอีกอย่างหนึ่งคือ
ความ original เขาสวยอยู่แล้ว
ใช่นะครับและเป็นเรียกได้ว่าเป็นระดับ Ultra Premium ด้วยนะครับมาดูกันในส่วนของขุมพลังครับผมจะใช้บล็อกนะครับเครื่องยนต์นะครับ V12 ความจุนะครับ 6.0 ลิตรนะครับส่งผ่านระบบเกียร์ 8 สปีดนะครับพร้อมระบบขับเคลื่อนนะครับที่ก้าวล้ำเทคโนโลยีนะครับพร้อมที่จะลุยได้ทุกสถานการณ์เลยทีเดียวนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นรถอเนกประสงค์ที่ถ้าเกิดท่านผู้ชมเห็นภาพที่อยู่ณตรงนี้แล้วสวยงามมากๆไม่ว่าจะเป็นทั้งรูปลักษณ์ภายนอกสีสันแล้วก็แม็ก
โดยเฉพาะแม็กนี่กระทบตามาก
ลายตามากเลยครับหลายซี่มากนะครับการตกแต่งภายในครับอย่างที่เห็นครับออกแบบมามีชุดหนังหุ้มหนังนะครับแล้วมีลายไม้เรียกได้ว่าออกลายคลาสสิกเล็กๆน้อยๆนะครับก็ลงตัวกันดีครับ
คือถ้าเป็นผู้ชายเขาถือว่าเป็นผู้ชายที่ดูเนี้ยบเรียบหรูและโก้
นะครบเลยนะครับเป็นสีขาวแบบขาวครีมนะดูแล high class มากๆเลย
ถูกต้อง เราน่าจะมีกันสักคันนะพี่ปอมใช้คำว่าเราเลยนะ
นะครับ โอ้ เราเลยนะอันนี้ก็ต้องไปปรึกษากันนิดนึงแล้วครับ <laughs> อ่ะสวยงามครับสำหรับเจ้าเบลเล่คันนี้นะครับ
แต่นี้เขาบอกว่าเขาอาจจะไม่ค่อยได้ปรับแต่งรูปลักษณ์ใหม่เท่าไหร่เนาะ เพราะว่า
ครับ
ตัวแบบเดิมหรือว่าต้นแบบเดิมเนี่ยได้รับเสียงตอบรับที่ดีอยู่แล้ว
ใช่นะครับก็คงจะมีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับเพราะตอนนี้ลูกค้ารออยู่
ถูกต้อง
เยอะพอสมควรเลยนะครับ
เราออกมาเมื่อไหร่น่าจะได้มียอดจองให้เราเห็นยอดจำหน่ายกันบ้าง
ใช่นะครับแล้วคงจะมีการทดสอบมาด้วยนะครับถ้าเกิดว่ามีการทดสอบมาเราจะนำข่าวมาฝากท่านผู้ชมด้วย
ค่ะ ข่าวคราวค่ะ
ข่าวคราวนะครับ อ่ะมาต่อกันที่คันที่ 2
มาต่อกันที่อีกหนึ่งหล่อนะคะกับ Aston Martin ค่ะเขาเผยโฉม SUV รุ่นสุดหรูนี้นะคะในปีหน้าเลยค่ะก็คาดว่ารุ่นท็อปนะคะเขาใช้ขุมพลังถึง V12
โอ้โห V12 ด้วยนะครับ
ค่ะก็ทาง Aston Martin นะคะออกมายืนยันแล้วว่ากำลังพัฒนารถ SUV สุดหรูรุ่นใหม่ค่ะที่จะออกมาแข่งกับ Bentley EXP 9F ตัวเมื่อสักครู่นี้ได้รับแรงบันดาลใจจากต้นแบบมาจาก
Lagonda นะครับ Lagonda SUV นะครับที่เคยเผยโฉมในงาน
ค่ะ
Geneva Motor Show นะครับเมื่อปี 2009 นะครับแล้วก็ได้รับการรื้องานแล้วก็ดีไซน์ใหม่หมดนะครับทั้งรูปลักษณ์ภายนอกแล้วก็ห้องโดยสารภายในด้วยนะครับอีกอย่างหนึ่ง SUV รุ่นใหม่นี้นะครับของ Aston Martin เนี่ยจะถูกผลิตนะครับบนแพลตฟอร์มเดียวกับรถ SUV ของ Mercedes-Benz นะครับ GL Class นะครับและคาดว่านะครับจะหยิบยืมขุมพลังเบนซินนะครับรวมถึงดีเซลนะครับมาจาก GL Class อีกด้วยซึ่งในรุ่นท็อปเนี่ยก็จะใช้ขุมพลัง Big Block เลย V12 ความจุ 6.0 ลิตรด้วยนะครับ
โอ้โหทางประธานกรรมการของ Aston Martin นะคะเขาให้สัมภาษณ์ทางนิตยสาร Autocar เช่นกันค่ะระบุว่า Production ของ SUV ระดับ Ultra Premium รุ่นนี้นะคะเขาจะเปิดตัวในปีที่จะถึงนี้แต่ก็ไม่แน่ใจแล้วก็ยังไม่ยืนยันด้วยนะว่าจะจำหน่ายภายใต้แบรนด์
ครับผม
Aston Martin หรือว่าจะรื้อฟื้นแบรนด์ Lagonda ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งพี่ปอม
ก็น่าสนใจเนาะ
คือเหมือนต้องให้ลูกค้าลุ้นกันอีกทีนึงว่าจะเป็นยังไง
ใช่ อีกอย่างหนึ่งคือรถอเนกประสงค์ในรุ่นใหม่ของ Aston Martin นะครับจะมีบทบาทสำคัญในตลาดมากๆเลยนะครับที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับอย่างเช่นในประเทศจีนนะซึ่งเป็นเหตุผลเดียวนะครับที่ Lamborghini แล้วก็ Bentley นะครับต่างก็แข่งขันกันนะครับเผยโฉมรถ SUV นั้นเพราะว่าลูกค้าในประเทศจีนเนี่ย
เศรษฐกิจช่วงนี้เขากำลังเฟื่องฟูแล้วก็ประชากรเขาแบบ
ใช่ ลูกค้าค่อนข้างจะมั่งคั่งใช่อย่างหนึ่งคือชาวจีนเนี่ยนิยมมากเลยนะที่จะควักกระเป๋าเนี่ยจ่ายแล้วก็จองรถอเนกประสงค์สุดหรูมากกว่ารถสปอร์ตที่เรียกได้ว่าราคาแพงๆอีกนะครับเรียกได้ว่าท่ามกลางเศรษฐกิจที่ชะลอตัวนะในทั้งสหรัฐอเมริกาหรือว่าในทั้งยุโรป
ถูกต้อง แต่ในฝั่งเอเชียเรานี่เฟื่องฟูมาก
ใช่นะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าทางฝั่งยุโรปและอเมริกาจะฟื้นตัวเมื่อไหร่นะครับแต่ทางบ้านเราหรือว่าทวีปเอเชียนี่ก็
ค่ะ
โหตอนนี้ก็จับจ่ายใช้สอยกัน
เศรษฐกิจถือว่าดีมากเลย
ใช่นะครับโดยเฉพาะในประเทศจีน
ค่ะ
จองกันแบบสุดๆเลยนะครับอ่ะ ก่อน
ยังมีอีกหนึ่งข่าวที่ประชาสัมพันธ์นะคะกับงานยูสคาพี่ปอม
หนึ่งข่าวใช่นะครับ ใช่ครับ Used Car and Import Car Show นะครับ Challenger Hall นะครับเมืองทองธานีนะครับวันที่ 21-29 กรกฎาคมครับงานนี้ครับ
ใกล้แล้ว
ท้าชมเลยครับ เข้าไปชมได้เลยครับถ้าชมไม่ได้อย่างเดียวซื้อด้วย
ถ้าชมอะไรถ้า ชมรถหรือถ้าชม น้อง
Christie อาจจะมี Angel นะมี Angel อยู่ในงานด้วยนะครับ
ทำไมคุณรู้ดีจังเลยคุณปอม
ก็ข่าวสารเขา เผยแพร่ออกไปเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็อีกอย่างคือรถที่อยู่ในงานนะครับไม่ได้เป็นรถ used นะครับ รวมถึงรถซุปเปอร์คาร์นี่ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวท็อปแล้วก็ไม่เคยเปิดตัวที่ไหนมาด้วยนะครับ
มีทุกประเภทค่ะไปดูกันได้นะคะกับงานแสดงดีๆแบบนี้ยูสคานะคะ
ใช่ครับผมอย่าลืมนะครับ 21-29 กรกฎาคมครับที่ Challenger Hall Impact เมืองทองธานีครับ
ใช่จ้ะเผื่อเราจะเจอกัน
เนาะเผื่อจะไปเจอกันที่นู่นด้วยนะครับอ่ะนี่ก็เป็นข่าวฝากประชาสัมพันธ์ในช่วงแรกของรายการนะครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับ
ส่วนในช่วงหน้า เราจะมีแขกรับเชิญอย่างที่บอกนะคะว่ามาพูดคุยกันในรายการของเรา
ใช่
ทุกคุณผู้ชมน่าจะได้แรงบันดาลใจอะไรหลายๆอย่างในการสอนลูกด้วยนะ
ใช่นะครับถ้าเกิดว่าอยากรู้หรือว่าอยากที่จะเรียกได้ว่าให้แขกรับเชิญของเราเนี่ยแสดงความคิดเห็นแบบไหนนะครับร่วมแสดงความคิดเห็นได้นะครับส่งมาที่
ถูกต้อง
4642211 นะครับอยากจะทราบอะไรเกี่ยวกับข้อมูลนักแข่งคนนี้
2211 ค่ะ มีเบอร์โทรศัพท์ไหมลูกชายมีแฟนหรือยังเรียนจบที่ไหน
นะครับ
ตอนนี้ยังไงอะไร ถามเข้ามา
แน่ อันนี้รู้สึกจะชอบเป็นส่วนตัวหรือเปล่าอยากรู้เองนะครับแต่ฝากท่านผู้ชมให้
อยากรู้เอง
SMS เข้ามานะครับเอาเป็นว่านะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ดีกว่าครับช่วงหน้าเรามาเจอกับแขกรับเชิญของรายการ Pick Up Digest ครับ
สักครู่ค่ะ